ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีราชการนักเรียนนักศึกษาจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่าสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณพระบาท ที่ทรงพระราชดำริ มากกว่า 3,000 ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความผาสุกมาสู่พระสงฆ์นิกรแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยา พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ในวันนี้ ในโอกาสนี้ก็ผม
อาชีพส่วนใหญ่มีอาชีพทำกับระดับปานกลางคือ 20,000 บาทต่อคนต่อปี
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับสำหรับกับผม
ระลึกนึกถึงพี่น้องประชาชนตลอด จริงๆอำเภอมาก็5 อำเภอ ยังไม่มีใครเวลาออกจังหวัดเคลื่อนที่
จักรยานยนต์พร้อมกัน5 ครั้งอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้ฟังคุณครูนับนะครับฟังคุณครูนับต่อไปก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มอบจักรยาน ให้นักเรียนตำบลโคกกลางครับผม1 2 3ลำดับต่อไปนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าและก็หมายเท้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่สำหรับตำบลโคกกลางของเรานะครับ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณก่อนน้ำกันนะครับก็ขอขอบ นะครับอบต.ขุนแก้วนะครับ
5 ลายดอกอ้อยผมว่าเป็น 2 อาทิตย์ ประมาณ
2 อาทิตย์เลยวัน
ครึ่งเดือนกลางเดือนหน้ากลางเดือนหน้า เอาไปติดที่สวน ให้หลอดเลือดมัน หลอดเลือดวิ่งอ่ะเลือดวิ่งตาม เป็นตัวเอง
ก็ขณะนี้ท่านพ่อหมู่ลำต้นแก้วหมู่เจ็ดทองศรีวรรณภูมินายเสมียนทองดีนาย
ท่านนายอำเภอนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ บำบัดทุกข์บำรุงสุขพอสังเขปนะครับแต่ชั้น อนุบาลการรวมทั้งสิ้น 12 นะครับมีคุณภาพ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ได้ดำเนินนะครับกิจกรรมมาตลอด
วันนี้ ปัญหาตาดโตน เป็นเส้นทางเก่าแก่ แก้ไขปัญหามีสุขภาพที่ลดภาระค่าขนส่ง